ออกมาขายได้กี่โมงในตรงนี้
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสอง
เนี่ยประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
โอ้แดดกำลังเลยนะ
เนี่ยมาแค่
ครับผม
ครับผมครับ เมื่อวานไม่ได้มาบ่ายนี้กำลังฝนมาไม่รอด
เออ เมื่อวานนี้ฝนลงเนอะ
โอ้โหบ้านผมบ้านล่างโอ้โห
เพราะว่ามาอยู่ไม่เห็นแม่ค้า <laughs> ก็เลยถาม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
จะมาทุกวันถ้าฝนไม่ตก
อืม
ถ้ามาก่อนฝนตกก็ต้องยอม
ระวังก่อนวัน
มีมาวันซืนวันไหนที่ว่าตกวันซืนเลย
วันซืนเนี่ย
อ่ากับ
วันซืน
มามาวันนั้นมา
หัวค่ำนั่นนะโอ้โหเปียกหมด
วันซืนขับรถผ่านอยู่เห็นฝนตก
จ้ะ
<laughs> สองล้านอีกร้านหนึ่งอะ
เออเออเออ
อ่าร้านจับไม้อะ
ร้านจับไม้มาด้วยกันวันนี้ไม่รู้จะ
เออ แต่วันนี้ไม่มาทีนะ
วันนี้พาลูกไปประจวบมั้ง
อ๋อ
หาหมอ
อุ๊ย
ประตูหลัง
เออนึกว่าชนเลย ขายหน้าเซเว่นนี่เราคิดค่าที่ไหมเนี่ย
คิดจ้ะ
อ๋อเซเว่นก็คิด
ใกล้ใกล้แล้วเนี่ยวันที่ห้า
แพงไหมครับ
เสียรายเดือน
สองล้านสองพัน
โอ้ก็หนักก็พอได้เหมือนกันนะ
ถ้าร้านเดียวพันห้า
เออ
ทีแรกผมอยู่ร้านเดียว
พันห้านะ
นี่ก็เลยก็ว่าเป็นพวกกันคือมาทีมเดียวกันไง ก็ลดให้ห้าร้อย
แต่ แต่ก็ขายได้ทั้งคืนเลยนะเซเว่น
ถ้าเราสู้ไหวอะ
เออ
ด้วยพอเซเว่นมันเปิดตลอดยี่สิบ
สู้ไปกับเขาได้
ใช่
สี่
แต่ถ้าตลาดถ้าตลาดนัดกันแป๊บเดียวเลย
ครับ
นะเซเว่นเราก็ยังเผื่อมีรถอะไรคนเลิกงาน
รอบดึกอ่า
เนี่ยมันได้อ็ยู่
เด กๆบางทีวัยรุ่นมันหิว
อันนี้ว่าเรามันไม่ไหวบางทีว่าเราต้องไปทำ
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีแล้วอะหมดแล้วมีร้านแล้วก็พอได้ซื้อนะ
กลางค่ำกลางคืน อืม
แต่ที่เราดึกเกินพอเช้าเราต้องทำต่ออย่างเงี้ยมัน
ครับครับ
ทุกคืนทุกคืนมันไม่ไหว
ไม่ไหว
เออ
เราจะพอนั่นก็เที่ยงคืน
อันนี้ทำเองก็ครับเนี่ย
ครับครับ
โอ้
ค่ะทำเอง
ทำเองกันในครอบ
ประหยัดต้นทุนนะไม่ต้องไปซื้อมาเป็นพวงเป็นชุดนะ
เออประหยัดต้น
ไม่
ทำเองใ
ทุนทำเอง
ไหว
ช่
มันพอได้มั่งอะแต่ว่าถามว่ามันพอได้มั่งนะถึงมั่ง
ครับ
เอาได้มั่งไม่ได้
ไม่ถึงมั่งนะ
ครับ
มาก
แต่ถ้าซื้อเองมันหนักกว่านั้นอีกนะ
เอา ครับก็เอา
จ้ะ
อืม
เหลือเนี่ยมันไม่เหลือเดี๋ยวค่านู่นนี่นั่นอะไรมันค่าน้ำค่าไฟค่า
เออ
เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องยัดมันก็ต้องใช้ไฟฟ้า
ใช่
เครื่องเก็บอุปกรณ์ทั้งตู้ฟิตอะไรแบบเนี้ยมัน <laughs> มันไฟทั้งนั้นเลย
ออกมาเนี่ย
ถ้าทำแบบโบราณที่ไม่ต้องใช้ไฟใช้อะไร
ถ้า ทำมาประมาณกี่ลูกครับเนี่ย
วันนี้วันนี้มันได้มาพันหนึ่งก็แยกกันไปคนละห้าร้อย
อ๋อ ก็ตกออกมาประมาณเท่านี้เนาะ
จ้ะ
ครับ โอเคครับขายหมด
ห้าร้อย นี่ก็โอ้โห
เมื่อก่อน
ขายดีๆครับยังไงเดี๋ยวมาอุดหนุนอีก
ครับครับผมครับ
เมื่อก่อนพันห้า
ครับผม
ขอบคุณครับ
วันหนึ่งนะ
อ๋อ
แต่ก่อนขายอยู่หน้ากรุงไทย
อ้า
ที่เดียวนะไม่ได้แยก
ที่เดียวนะไม่ได้แยกด้วยพันห้าแล้ว
ว
นี่แหละรถคันนี้หน้ากรุงไทยเนี่ยคันนี้แหละ
กลับแค่ประมาณสองทุ่ม
อ้าวผมว่าไปซื้อกรุงไทยบ่อยอยู่อะ
ใช่คันนี้เลยถ้าหน้ากรุงไทยแต่ก่อนนะ
เนี่ยคันนี้
อ่า
แต่ว่าแม่ค้าคนละคน
แล้วตอนนี้มันจะไม่มี
เพราะ
เออ
ตอนนี้มันจะมีอยู่
แม่ค้าคนนู้นแฟนผมเขาขายอยู่ข้างล่างนู้นแหละ อันนี้ไอ้น้องไอ้น้องมันว่างงานก็เออแบบนี้หาคุณขายแล้วก็มาขาย
แต่ วันก่อนมีไปขายที่หินกองรถซาเล้งเขาก็ว่าเป็นญาติกับกรุงไทยเนี่ย รถขายไส้กรอกแต่เป็นรถซาเล้งอะ
มันมีซาเล้งอยู่คันเขาเคยไปขายหินกอง
ญาติ
ใช
มายังแต่ก่อนเหรอ่
สักสักสักสองสามเดือนแล้วแหละ
อ๋อนั่น
ผมก็ออกมาซื้อตลอดในร้านนั้นนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายซุ้ม
หน้าหินกองแม่ซาเล้ง
เออใช่
ต้องซุ้มต้องเสา
หน้าวัดนะนะ
ไฟอ่า
อ่านี่แหละแฟนพี่กันนี่เลย
อ๋อ แล้วก็เจ้าเจ้ากรุงไทยก็ไปซื้ออยู่บ่อย
แล้วเขาจะมาอยู่ด้วยกัน
อ่านั่นแหละคือต้นฉบับเลยกรุงไทยหินกองเนี่ยคือแฟนผมเลย
<laughs> แล้วก็มามาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าอยู่นะ
เปลี่ยนหน้าก็มาเป็นน้องนี่ว่า
อ๋
มันต้องแยกกัน
อ
แต่ก่อนก็ขายหน้ากรุงไทยอยู่
นะคือถ้าไม่แยกมันอยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็ที่เดียวเนี่ยมันยอดมันไม่ได้เยอะ
ก่อนขายอยู่หน้ากรุงไทย
ครับ โอเคครับขอบคุณขอบคุณ
แล้วตอนนี้ถ้ามีซาเล้งขายก็